สวัสดีครั
สวัสดีค่ะ
บขอต้อนรับเข้าสู่หมู่บ้านหมายเลขหนึ่งเย่กลับมาพบกับพวกเราสองคนอีกครั้งหนึ่งนะครับผม
เย่ ใช่แล้วค่ะ
ผมโจ
ผมไม่
ผมโจ
และผมไม่
ผมโจและผมไมค์ผมโจและผมไม
พอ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 
ค์ <laughs> วันนี้นะครับเราสองคนจะมาสอนพี่ๆนะติดตั้ง Zoom แล้วก็เข้าแอป Zoom ด้วย วันนี้นะครับผมตัวแทนเป็น Android นะครับ แล้วก็ของไมค์
iOS
ก่อนอื่นเรามาทำความเข้าใจกันก่อนว่าระบบอะไรจะเป็นยังไงดีไหมครับ
เริ่มต้นจากพื้นฐานเลยนะคะ อันนี้ดูทั้งไมค์ดูทั้งโจ้ไปก่อน
อ่าอันนี้ดูด้วยกันก่อนนะ
<laughs> อันนี้ดูไปก่อนนะ คือพื้นฐานเนี่ย พี่ๆทุกท่านนะคะ จะต้องรู้ก่อนก็คือ
Zoom เนี่ยนะครับคือเป็นแอปพลิเคชันอันหนึ่งที่เราจะเอาแอปพลิเคชัน
ค่ะ อะไรนะคะ แอปพลิเคชัน
yeah แอปพลิเคชันอันหนึ่งนะครับผมที่เราจะใช้เอาบุญใหญ่ร่วมกัน
ค่ะ
ทั่วทั้งโลกเลย ก็คือเราจะต้องโหลดแอป
ค่ะ
Zoom เนี่ยเข้ามาไว้ที่เครื่องโทรศัพท์ของเรานะครับ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ คือตอนนี้เรามาวัดไม่ได้ ดังนั้นแอป Zoom เนี่ยเปรียบเสมือน
เครื่องมือในการสั่งสมบุญของพวกเราทุกคน
ซึ่งตอนนี้เราต้องมีติดเครื่องกันทุกคนนะคะ
เราเข้าใจในเรื่องของแอปพลิเคชัน Zoom แล้ว เรามาเข้าใจในเรื่องของช่องทางการดาวน์โหลดนิดหนึ่งของ Android ของผมนะครับ จะเป็น Play Store
ส่วนของ ไมค์ นะคะ ในส่วนของ iOS นะคะ สามารถดาวน์โหลดได้ที่ App Store ได้เลยค่ะ
โอเค เดี๋ยวผมจะทำให้ดูก่อนนะ ของผมนะครับเข้าไปที่ Play Store นะครับผมนี่กดคลิกเข้าไปเลยนะครับ มองเห็นแถบด้านบนนะครับคำว่าค้นหาแอปนะครับ เรากดเข้าไปนะครับ พิมพ์นะครับตัว Z O O M นะครับ Zoom แล้วก็กดค้นหาปุ่มสีน้ำเงินได้เลย แล้วก็กดติดตั้งนะครับ กดติดตั้งเลย แค่นี้นะครับ มันก็จะดาวน์โหลดเข้ามาที่เครื่องของเราแล้วนะครับ แต่ถ้าเผื่อใครยังไม่ได้ลงรหัสผ่านเอาไว้ก็ต้องใส่รหัสผ่านของโทรศัพท์ของท่านด้วยนะครับ
ค่ะ ในส่วนของไม้นะคะ ท่านใดที่ใช้ iPhone นะคะ หรือว่าระบบ iOS นะคะ ก็เข้าไปที่ App Store ได้เลยค่ะ พอกดเข้าไปแล้วเนี่ย เราก็พิมพ์คำว่า Z O O M อ่านว่า
Zoom
Zoom แล้วเราก็กดดาวน์โหลดได้เลยค่ะ
พอดาวน์โหลดสำเร็จนะครับ โอเค กดเข้าไปใน Zoom นะครับผมจะเจอคำว่า Join Meeting นะครับ ปุ่มสีน้ำเงินนะครับ
ค่ะ
เราจะเจอคำว่า Meeting ไอ ดี นะครับ บรรทัดบนเนี่ย มันต้องใส่ตัวเลขลงไปนะครับ ตัวเลขเนี่ย เดี๋ยวผมจะใส่ให้นะครับ เลขนี้นะครับ แปด หก สาม แปด ศูนย์ สี่ หนึ่ง สี่ หก หก เก้า บรรทัดต่อมาเนี่ยเราใส่ชื่อจริงของท่านนะครับแล้วก็จังหวัดสมมุติว่าผมชื่อจักรวุฒินะครับ
ค่ะ
ไม่ใช่สมมุตินะครับ ชื่อผมเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ครับจักรวุฒินะครับ แล้วก็ตามด้วยปทุมธานีนะครับแล้วก็กดจอยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ปุ่มสีน้ำเงินเลย มันจะขึ้นภาษาอังกฤษนะครับ ซึ่งทำให้งงอีกนิดนึงนะครับ แต่ว่าอย่าเพิ่งงงนะครับ ผมจะบอกวิธีง่ายๆนะครับ กดเข้าไปเลยใส่ password นะครับ password นี่ก็คือ ศูนย์ เจ็ด สอง
ค่ะ
นะครับ ศูนย์ เจ็ด สอง กดโอเคเลย เรากด got it ได้เลยนะครับ อนุญาตให้ zoom ถ่ายรูปหรือบันทึกวิดีโอไหมอนุญาตไปเลยนะครับ ไม่ต้องปฏิเสธมันนะครับ
ค่ะ
อ่า นี่เราจะเห็นหน้าตัวเองแล้วนะครับ โอเค แล้วก็กดจอยวิดีโอเลย ถ้าเข้ามาแล้วยังเป็นจอดำหรือว่าเป็นจออื่นนะครับก็รอส่วนกลางถ่ายทอดสดสักครู่นะครับ
กลับมาที่ iOS นะคะ ท่านใดที่ใช้ iPhone นะคะ มาฟังทางนี้ค่ะ เมื่อเราได้แอปพลิเคชัน Zoom ค่ะอยู่ที่หน้าจอของเราแล้วเนี่ย เราก็คลิกเข้าไปเลยค่ะ พอคลิกเข้าไปเราก็จะเจอหน้านี้ค่ะ Start Meeting นะคะ อาจจะงงนิดนึง เพราะมันเป็นภาษาอังกฤษหมดเลยนะคะแอปนี้
ใช่ครับ
แต่ว่าก็ไม่ต้องงงนะคะ มากดกันที่ตุ่มสีฟ้าเลยค่ะ เนี่ยมันจะมาหน้านี้ค่ะ เขาเนี่ยจะให้เราใส่ตัวเลขเหมือนที่โจได้บอกของโจไปนะคะ ของเราเนี่ยก็เหมือนกันนะคะ
อ่า
ซึ่งตัวเลขนี้เนี่ยเดี๋ยวจะส่งไปให้พี่ๆนะคะว่าเลขอะไรยังไงนะคะ
ใช่
อ่าอย่างของไม้นะคะไม้จะลองเข้าให้ดูก่อนนะคะ แปด หก สาม แปด ศูนย์ สี่ หนึ่ง สี่ หก หก เก้า ต่อไปบรรทัดต่อไปที่ขึ้นว่า
ครับ
iPhone อยู่ตอนนี้นะคะ ก็ให้เราเปลี่ยนค่ะ เป็นชื่อของเราตามด้วยจังหวัดที่ท่านอาศัยนะคะ ยกตัวอย่างเช่น อาทิตตา ปทุมธานี แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วปุ๊บกดจอยเลยค่ะ จอยคือ J O I N นี่นะคะ
ครับปุ่มสีน้ำเงินนะครับ
ตุ่ม แล้วทีนี้มันก็จะมาเด้งมาที่สี่เหลี่ยมเล็กๆนี้นะคะ
ครับ
passcode นี้เนี่ยใส่เข้าไปเลยนะคะจำให้ดีนะคะ มีแค่ สาม ตัวเท่านั้นค่ะ ศูนย์เจ็ด
ศูนย์เจ็ดสอง
สองแล้วพอใส่เสร็จปุ๊บกด continue เลยค่ะ ก็คือตุ่มทางขวามือข้างล่างนะคะ พอเรากดเข้าไปแล้วเนี่ย Zoom เขาก็จะถามเราว่าต้องการให้เขาเข้าถึงกล้องไหม เราตอบตกลงค่ะ ตอนนี้นะคะก็เห็นหน้าของเราในวิดีโอนี้แล้วนะคะ อันนี้เนี่ยยังยังไม่ได้เริ่มพิธีใด ๆนะคะพอมาถึงหน้านี้แล้วก็ให้ทุกท่านกดตุ่มสีน้ำเงินอีกทีนึงค่ะ
อ่า
Join with video นะคะต่อมาเขาจะถามเราว่าไมโครโฟนตกลงไหมอนุญาตนะคะ
อ่า
แล้วพอมาถึงหน้านี้นะคะ เขาก็ถามเราว่าเราจะได้ยินเสียงของซูมไหมแบบว่า
อ่า อยากจะจะฟังเสียงไหม
เราก็ตอบอันยาวๆไปเนี่ยนะคะ
อันบนนะนะ
อันบนค่ะบอกว่าโอเค
อืม
อันยาวๆเนี่ยนะคะ
ครับ
จิ้มเข้าไปเลยค่ะ แล้วพอเราจิ้มเข้าไปแล้วนะคะ ตอนนี้เนี่ยเราเข้ามาที่ห้องซูมแล้วนะคะ
ถ้ามันเป็นจอมืดหรือว่าเห็นเป็นตัวท่านเองเนี่ยคือส่วนกลางยังไม่ได้ถ่ายทอดสดมานะครับก็ไม่ต้องตกกระจายไปนะครับแต่ว่าทุกท่านได้เข้าร่วมพิธีแล้วนะครับ
ใช่แล้วค่ะ ใช่แล้วค่ะ ถ้าเกิดจอมันดำรอสักครู่นะคะคือส่วนกลางอาจจะยังไม่ส่งสัญญาณมา
อืม ใช่
ดังนั้นรอแป๊บนึงนะคะ
ผมขออนุญาตขยายความ ไอ ดี กับ Password ก่อนนะครับมันเป็นภาษาอังกฤษนิดนึงนะครับรบกวนนิดนึงนะครับก็คือ ไอ ดี เนี่ยมันจะเป็นตัวเลขยาวๆนะครับเอาไว้สำหรับเข้าห้อง
ค่ะ
Password เนี่ยนะครับก็คือไอ้สามตัวนั่นนะครับศูนย์ เจ็ดสอง
ค่ะ
เอาไว้เข้าห้องอีกทีนึง
ใช่แล้วค่ะ
เหมือนรหัสยืนยันตัวตนนะครับเอาไว้ใช้สำหรับเข้าห้องนะครับผมตอนนี้ทุกท่านนะครับเข้าซูมได้แล้วนะครับผมจะเริ่มจากการแชทก่อนอันนี้สำคัญมากนะครับเพราะว่าการแชทเนี่ยผมอยากให้มีการปฏิสัมพันธ์กันระหว่างผมและพี่ๆที่อยู่ทางบ้านทุกคนเราจะเห็นปุ่มสามปุ่มจุดๆนะครับมุมขวาล่างกดเข้าไปนะครับคำว่า
ค่ะใช่ค่ะ
more M O R E นะครับกดเข้าไปนะจ๊ะนี่มันจะมีคำว่าแชทข้างบนเลยนะครับ C H A T นะครับแชทนะครับนี่เราจะขึ้นมาหน้าต่างอย่างนี้นะครับเราสามารถพิมพ์ทักทายทุกคนที่อยู่ทางบ้านได้เลยนะครับสมมุติผมสวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีครับ
ค่ะ
นี่มันก็จะขึ้นไปในส่วนกลางเลย เราสามารถปฏิสัมพันธ์พูดคุยกับคนที่อยู่ทางบ้าน
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
แล้วก็คนที่อยู่ใน
ค่ะ
zoom ก็คุยกับพวกผมได้เลย ต่อไปเป็นเรื่องการเปิดปิดหน้าจอของวิดีโอนะครับ
เมื่อเรานะคะไม่สะดวกที่จะเปิดกล้องหมายถึงว่าเราอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่สะดวกจริงๆนะคะ
อืม อืม
ก็เราสามารถปิดกล้องของเราได้ค่ะ
ครับผม
ก็ให้เรานะคะจิ้มที่หน้าจออีกทีนึงเหมือนกันค่ะ เหมือนเมื่อกี้ที่เราจะไปแชทนะคะ แถบด้านล่างนะคะ มันก็จะมีขึ้นมาว่า stop video นะคะเป็นรูปกล้องวิดีโอ
อืม
เราก็จิ้มตรงกล้องไปได้เลยค่ะ พอเรากดไปปุ๊บ เราก็จะกลายเป็นจอดำ
ครับผมโอเค
นะคะ
ในเรื่องของบางท่านนะครับที่ไม่ได้ยินเสียง ฉันฟังไม่ได้ยินเสียงนี่มีแต่ภาพมา
ค่ะ
ต้องทำอย่างไร ก็มุมซ้ายล่างนะครับ จะมีรูปหูฟังนะครับผม Join Audio นะครับ
จอย
Audio นะครับผมมุมซ้ายล่างนะครับ
ค่ะ
กด Join Audio เลย นี่มันจะขึ้นคำว่า Call over Internet นะครับผมอนุญาตให้ zoom บันทึกเสียงไหม อนุญาตนะครับ นี่ เห็นไหมได้ยินเสียงแล้วนะครับผมต่อมานะครับ
ค่ะ
อันนี้ขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะครับ
พอเราร่วมพิธีเสร็จแล้วอะไรเสร็จแล้วนะคะ คือว่าเขาออกกันหมดแล้ว
อืม
แล้วฉันจะออกยังไงล่ะ การที่เราจะออกจากห้อง zoom นี้เนี่ย
ครับผม
ง่ายนิดเดียวนะคะคลิกที่หน้าจอหนึ่งทีเหมือนเดิมค่ะ
ครับผม
พอคลิกปุ๊บด้านบน มุมขวาบนจะมีตุ่มสีแดง L E A V E นะคะ
Leave
แปลว่าออกจากนะคะ
ครับผม
ออกจากห้อง zoom นี้นะคะ ถ้าเราต้องการออกตอนนี้นะคะ ก็แค่กดตุ่มสีแดงนี้ไปเลยค่ะ
ครับ
แล้วก็กดตุ่มสีแดงอีกทีนึงค่ะ เท่านี้นะคะก็จะเป็นการออกจาก zoom โดยสมบูรณ์ใช่แล้วค่ะ
สมบูรณ์แบบ นะแต่ถ้าเผื่อให้ดีนะครับ ใครไม่เข้าใจนะครับ ก็รีวิดีโอของเรานะครับ ดูอีกรอบหนึ่ง
ค่ะ
นะครับ ดูหลาย ๆ รอบจะได้เข้าใจกันทุกๆคน
ใช่แล้วค่ะนอกจากเข้าใจเองแล้วเนี่ย
นะครับ
เราสามารถไปแชร์ ไปแบ่งปันกับคนใกล้ตัว
อืม
หรือว่าคนที่เรารักใช่ค่ะ
อ่าที่ยังทำไม่ได้
คือถ้าอยากให้เขามาเข้า zoom กับเรา อยากให้เขามาร่วมกิจกรรมดีๆกับเราแบบนี้นะคะ ไปแนะนำเขาได้เลย เอาคลิปของเราสองคนไปเปิดให้เขาดูก็ได้นะคะ ว่าโหลดยังไงใช้ยังไงนะคะ
ใช่ครับ ครับผม
เรียกได้ว่าตั้งแต่วันนี้เนี่ย ถ้าเกิดท่านใดได้เห็นวิดีโอนี้ ได้ชมวิดีโอนี้นะคะ สามารถกดเข้า zoom ได้เลย เข้าได้ตั้งแต่เช้ายันค่ำเลยค่ะ
ครับผมสำหรับการสอนของพวกเรานะครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดสับตะไคร้นะครับผมให้หมู่บ้านหมายเลขหนึ่งของพวกเรานิดนึงนะครับเราจะได้ทำสื่อดีๆออกมาให้ทุกๆคนได้รับชมนะครับ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ สำหรับวันนี้นะคะพวกเราสองคนนะคะ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วก็จะมาพบกับพี่ๆใหม่ในคลิปหน้านะคะ ถ้าเกิดอยากให้พวกเราสองคนแนะนำอะไรหรือว่าทำคอนเทนต์อะไรดีๆนะคะ สามารถคอมเมนต์ไว้ข้างล่างนี้ได้เลยนะคะ
โอเค บ๊ายบายครับ เจอกันคลิปต่อไป เย้
ขอบคุณค่ะ